ชาคริตขายปิดท้ายฤดูกาลทุเรียน เรียกได้ว่าต้องบอกเลยว่าขอชื่นชมครอบครัวของชาคริตแย้มนานที่ก็ไม่อายทำกินประกาศขายทุเรียนจันทบุรี ในสวนของภรรยาแอนภัทธิรา เพื่อหารายได้เสริมหลังโควิดกลับมาระบาดอีกครั้ง ซึ่งก็นับว่าการตอบรับของโลกออนไลน์ก็ดีไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มชาคริตแย้มนานได้โพสต์อินสตาแกรมสุดภาคภูมิใจ หลังลุยทำสวนทุเรียนจันทบุรี กับเมียแอนภัทธิราจนถึงวันครบรอบหนึ่งปีเต็ม โดยหนุ่มชาคริตก็ได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่า ชื่นใจจริงๆ ปั้นมาหนึ่งปีเต็ม เราทำได้ อาทิตย์หน้าได้รอบตัดอีกรอบแล้ว ลูกค้าที่จองไว้เตรียมตัวรอรับได้เลย รอบนี้มีทั้งแกะเนื้อล้วนขายส่วนแบบลูกจองเต็มหมดแล้วครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนจากใจจริงนะครับ และล่าสุดชาคริตรวยเละจัดออเดอร์ส่งไม่หวาดไม่ไหว ปิดท้ายฤดูกาลทุเรียน ซึ่งทางด้านอินสตาแกรมของแอนภัทธิราก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า สิ้นสุดลงแล้วกับฤดูกาลผลไม้จันทบุรี ขอขอบคุณทุกๆออเดอร์ทุกๆคำสั่งซื้อ ทุกๆคำติชมค่ะ เราจะนำมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดีต่อๆไปในปีหน้าค่ะ เขยจันทร์ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะคะ พบกันใหม่ปีหน้าสำหรับผลไม้ แล้วพบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขยจันทร์ได้ตลอดปีนะคะ